สนับสนุนการสร้างเสน่ห์ภายในด้วยสุขภาพที่ดี โดย U-Lady ผลิตภัณฑ์เพื่อผู้หญิง เข้าใจเข้าถึงความเป็นผู้หญิง
ไม่ว่าคุณนะคะจะเลือกทางออกในการเสริมเสน่ห์ด้วยการศัลยกรรมหรือไม่ก็แล้วแต่ค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะนันมีแขกรับเชิญ2ท่าน2วัยที่แตกต่างกันนะคะ แต่มีวิธีการที่จะเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง แบบที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมด้วยและรับรองว่าเสน่ห์เนี่ยมัดใจใครหลาย ๆ คนได้เลยทีเดียวเลยค่ะต้อนรับแขกรับเชิญของเรา2ท่านในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ เป็นคุณอานะคะ ชื่อว่าคุณชุติสราแซ่หลิมนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งท่านคุณหลานค่ะอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นเองนะคะ คุณสุกัญญาวงทรัพย์สิรินั่นเองต้อนรับทั้งสองท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอาหลานกันแท้ๆเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อแท้แท้
แท้ๆเลยแหมดูได้จากว่าคุณหลานสวยติดคุณอาไป อย่างนี้เป็นต้น สาวต่างวัยแต่มีหัวใจเดียวกัน ก็คือรักในการดูแลตัวเองมากๆ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณอาก่อนนะคะถามคุณอาก่อนว่าดูแลตัวเองเนี่ยเป็นอย่างดีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเป็นคนใส่ใจตัวเองมาตั้งแต่สาวๆหรือเปล่า
สาวๆเหรอ
ค่ะ
อืม ไม่แต่งตัวนะ มาแต่ง
สาวๆนี่ปล่อยตัวได้วยซ้ำ
ปล่อย
จริงเหรอคะ
ค่ะเพิ่งมาแต่งตัวหลังจากที่ว่าแบบ ใช้ชีวิตโสด แล้วก็ เราไม่มีอะไรที่จะทำก็ใช้ชีวิตแบบ สบายๆไง
คืนกำไรกับตัวเองบ้าง
ค่ะ ใช่คืออะไรกับ
คือได้สมรส
ค่ะแล้ว
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งหนึ่ง
อยาก ใช่
ทีนี้ไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้ทำให้ชีวิตหม่นหมองเลย
ไม่ ไม่
ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง
ใช่
เหรอคะ
ทุกอย่างมันเป็นปกติคือเราไม่เรื่องนี้เรามันไม่ได้ใส่ใจ
ค่ะ
เลิกคือเลิกอยู่คืออยู่
ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้
ไม่มี
ฉันจะต้องสวยต่อไปต้องสวยกว่าเดิม
ใช่ ใช่
คือก็เลยลุกมาปฏิวัติตัวเองทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่
ได้เคยสอนคุณหลานไหมคะในเรื่องการดูแลตัวเอง
วันนี้แขกรับเชิญของเราควงคู่มาสองวัยเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ต้องสอนอันนี้เขารู้
คุณอาคุณหลานที่ช่วยกันแบ่งปันความสวย
เขา เขาชอบอยู่แล้ว
และเคล็ดลับการดูแลสุขภาพภายใน
ชอบอยู่แล้ว ถามทางด้าน
เขาชอบอยู่แล้ว
ของคุณสาวๆ
คุณฝนบ้าง
โดยไม่พึ่งศัลยกรรม
คุณฝนนี่ การดูแลตัวเองรักความสวยความงามมาตั้งแต่เล็กเลยเหรอคะ
ลองตั้งใจชมกันนะคะ เพราะว่าสมัยนี้ความสวยแบบธรรมชาติในสาวๆหาได้ยากค่ะ
ค่ะตั้งแต่เริ่มโตเป็นสาว เริ่มแต่งตัว
แต่ทั้งคู่
ก็แบบพอโตเป็นแตกเนื้อสาวเปรี้ยๆปุ๊บ
มีเคล็ดลับแบบธรรมชาติธรรมชาติมาเผยในรายการ Whansane ของเราค่ะ
แต่งตัวเลยจ้าอย่างนี้เลย เรามีคุณอาเป็นแรงบันดาลใจด้วยหรือเปล่าเห็นคุณอาโอ้เปรี้ยวเดี๋ยวดูสีผมไฮไลท์เต็มที่คุณหลานอายนะคะเรื่องสีผมคุณหลานแพ้นะคะ
ใช่ ค่ะ
เกี่ยวไหมคะ
พากันสวย
พากันสวยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ
พากันสวย ค่ะ
งั้นขอถามหน่อยในเมื่อดูแลตัวเองเก่งกันทั้งคู่เลยเนี่ยเห็นบอกมาว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ดูแลใส่ใจลงลึกไปถึงในเรื่องของสุขภาพภายในของคุณผู้หญิงด้วย สองวัยสองสาวแบบนี้ทางคุณฝนเองเนี่ย
ค่ะ
23ส่วนคุณไอซ์เนี่ย
40 กว่า
40 กว่า ต่างกันนิดเดียวเดินกันเหมือนพี่กับน้อง ปัญหาในเรื่องของสุขภาพภายในของผู้หญิงเนี่ยต่างกันเหมือนกันยังไงบ้างคะ
ต่างกันอย่างไรบ้างเหรอ
อย่างของคุณอาเองมีปัญหาอะไรไหมคะเกี่ยวกับสุขภาพภายในมือผู้หญิงเรา
ก็ อย่างที่พูดไปแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเรา ตั้งแต่เรามาเริ่มกิน
ยาตัวนี้
ค่ะ
ทุกปัญหาหมดไปแล้วก่อนที่จะมารับประทานล่ะคะ
ค่ะ ก็ คือมีเหมือนฤดูขาวแล้วก็ริ้วรอย
ระดูค่ะ อ๋อ
ค่ะ
คือริ้วรอยเนี่ยมาตามวัยแน่นอนแต่ว่า
ค่ะแล้วก็จะมีจุดกระ แล้วก็ด่างดำพวกนี้
เอาล่ะ
มันจะติดมาแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว
ปัญหาคุณอาก่อนหน้าที่จะมารับประทานยาตัวนี้ก็คือมีตกขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีริ้วรอยตามวัย
ค่ะ
มีฝ้ากับตกกระ
แต่ไม่มากค่ะ
แต่ไม่มาก
ไม่มากนิดหน่อย
และส่วนของ คุณหลานบ้างล่ะคะทางคุณฝนเองมีปัญหาอะไรบ้างในส่วนของตัวเอง
ข้างในมักจะเป็นตกขาว
โอ้เป็นเหมือนกัน
อืม
กลิ่น
เหมือน
เลย
ค่ะ
กัน
ค่ะมีกลิ่นด้วยแต่ของคุณหลานนี่คือมีกลิ่นด้วยแล้วก็มีอาการตกขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วผิวพรรณภายนอกเรามีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็ ค้ำๆช่วงแรกค้ำ
เป็นคนผิวปกติคล้ำเหรอคะ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ค้ำแต่คือแบบ
หม่นๆนิดนึง
ค่ะ
ไม่ได้เปล่งแบบทุกวันนี้
ไม่ใช่ใช่
อ๋อแต่ทุกวันนี้ผิวดีมากจริงๆเลยนี้แบบขอชมจากใจจริงๆเลยนะคะแบบนั่งมองเองยังเพลินตาเลยอย่างนี้ไม่มัดใจคนอื่นไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะคุยกันต่อที่นี่ว่า
ปัญหาระบบภายในสตรี
คุณอาก็มีปัญหาคุณหลานก็มีปัญหาใครมีปัญหาก่อนใครมีปัญหาหลัง
ส่วนใหญ่แล้วไม่มีสาวคนไหนที่ไม่เคยเป็นนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังหาทางออกจากปัญหานี้ซึ่งแขกรับเชิญทั้งคู่ของเราก็เคยประสบมา
อามีก่อน คุณอามีก่อนเจอยาก่อนหรือว่าคุณหลานไปเจอก่อนหรืออะไรยังไงคะ
อ๋อ
ก่อนค่ะ คุณอาก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในสตรี
อันนี้ เราต้องขายด้วย ผู้ขายด้วยแล้วก็กินด้วยทุกอย่างทั้งหมด
ส่วนคุณหลานอ่อนวัยกว่า 20 ปีก็ยังหนี
คือเริ่มจากกินก่อน
ค่ะขายด้วย
ไม่พ้น แต่ว่าใครมีปัญหานี้ก่อนกันและมีปัญหาอะไรบ้าง
แล้วก็ขาย ในเมื่อฉันกินยังดีแล้ว
ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
หน้าใสเนี่ย
ค่ะ
ใช้อะไร เราจะตอบว่าก็นี่ไง
นี่เลยยาตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ ลองไหม
แล้วลูกค้าที่ได้ลองใช้ตามทางคุณไอซ์เนี่ยค่ะเขามี feedback กลับมาผลตอบรับกลับมาหาเราว่ายังไงบ้างคะ
ผลตอบรับกลับมาเหรอ
ค่ะ
ก็คือว่าเขาก็ ตอบรับกลับมาคือสั่งเป็นโหลอะ ค่ะขายดีมาก
อันนี้ ไม่ต้องบรรยายเพิ่ม
ค่ะ
ดีไม่ดีไม่รู้แต่พอรับประทานไปแล้วกลับมาอีกทีสั่งเป็นโหล
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็ติดใจทางด้านของคุณไอเองปัญหาที่เคยมีก็หายไป
หาย
ระดูขาวก็หายไปในเรื่องของฝ้าที่เริ่มเป็น
ค่ะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี
แล้วก็ริ้วรอยไม่มีเลย คือถ้าเทียบกับวัยแล้วเนี่ยถือว่าน้อยกว่าคนในวัยเดียวกันแบบเยอะมากหลายเท่ามากๆเลย และอย่างนี้คุณหลานเห็นความเปลี่ยนแปลงคุณอาแล้วเลยแอบไปกินตามหรือว่าเรามาปรึกษาเลยหรือว่าอยู่ดีๆเอามาถาม
มาถาม ค่ะ
ยังไงคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
คืออาเขาผิวสวยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็แบบ สวยอะ สวยขึ้นก็เลยลองถามดูว่าใช้อะไรได้บ้าง
อ๋อ ก็คือเราสังเกตเห็นนี่แหละคนใกล้ตัวเราคุณอาเอ๊ะช่วงนี้เอ๊ะสวยขึ้นเอ๊ะดูดีขึ้นถามเลยคุณอากินอะไรคะคุณอาก็บอกเลยแบบนี้
ค่ะแล้วอาค่ะแล้วเขาก็บอก กินตามเลย
กระโดดใส่ได้เลยทันที เราเป็นวัยรุ่นน่ะพอมาพูดถึงยาสมุนไพร ยาเกี่ยวกับดูแลภายในสตรีบางคน
เหมือนจะแบบ
ไม่เห็นเกี่ยว
หยีออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำไมคุณฝนแบบกระโดดใส่
ลองค่ะลองทานแล้วมันก็ทานง่าย
ค่ะ
ไม่เหม็น
อืม ไม่เหม็นทานง่ายรูปแบบของเขาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลเป็นอะไรยัง
แคปซูลค่ะ
อ๋อพกพาง่ายสะดวกสบายเลย
ค่ะพกพาง่าย
แล้วพอรับประทานไปแล้วรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับตัวเองบ้างคะคุณฝน
ค่ะ ก็ตกขาวที่เริ่มเป็นใช่ไหมคะก็หาย
ค่ะ หายไป
ค่ะ
ค่ะ
หน้าที่แบบมีสิวช่วงที่แบบแตกสาวอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดีขึ้น
สิวยุบ
ค่ะ
ค่ะและที่เห็นได้ชัดเลย ตรงกันข้ามกับที่ได้บอกนันมาผิวพรรณ
ค่ะ
เปล่งปลั่งมากอันนี้คือผลโดยตรงเลย
ค่ะ
รับประทานมานานแล้วหรือยังคะ
ประมาณกล่องกว่าๆสองกล่อง
เห็นผลแล้ว เราภูมิใจไหมคะคุณอาขาแหมเราแนะนำเนี่ยให้หลานสาวของเราตอนนี้สวยปิ๊ง ประกวดระดับจังหวัดได้เลย
สรุปแล้วทั้งสาวรุ่นสาวใหญ่ สร้างเสน่ห์ได้แบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมกันจริงๆค่ะ ดูตัวอย่างกันได้จากคู่อาหลานแขกรับเชิญของเราในวันนี้ สวยสมวัยแบบน่าอิจฉาอิจฉาค่ะ นอกจากจะรู้จักเลือกวิธีดูแลสุขภาพภายในสตรีอย่างถูกต้องเหมาะสมแล้ว ยังใส่ใจดูแลความสวยความงามภายนอกกันอีกด้วย ที่สำคัญนะคะ เมื่อรู้เคล็ดลับความสวย ก็ไม่รีรอจะแบ่งปันกัน มิน่าล่ะถึงได้สวยวันสวยคืนจนใครๆอดทักกันไม่ได้เลย
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะเป็นสองสาวที่ต่างวัยค่ะแต่หัวใจเดียวกันและนันก็เชื่อแบบนั้นเหลือเกินค่ะว่าไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็อยากจะมีเสน่ห์แล้วก็ดูดีอยู่ตลอดเวลาจะได้เอาเสน่ห์ของเราที่มีเยอะๆเนี่ยเอาไปหว่านไว้บ้างก็ได้นะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสองท่านมากเลยนะคะคุณไอซ์ซึ่งเป็นคุณอาแล้วก็คุณฝนซึ่งเป็นคุณหลานที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังในรายการหว่านเสน่ห์ค่ะขอบพระคุณค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่ใครจะมีเสน่ห์ติดตัวกันมาตั้งแต่เกิดค่ะหรือบางคนมีเสน่ห์มาแล้วก็มีมาไม่เท่ากันแต่เสน่ห์คุณผู้ชมค่ะเป็นสิ่งที่เราสร้างได้สามารถต่อเสริมเติมแต่งให้เหมาะกับบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลได้นั่นเองค่ะและวันนี้นะคะคุณได้ใช้เสน่ห์ที่มีอยู่ออกไปหว่านให้ใครบ้างแล้วหรือยังอย่าลืมนะคะว่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์ก็คือผู้หญิงอย่างคุณนั่นแหละค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการหว่านเสน่ห์ก็หมดลงแล้วค่ะนานนิชนานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ